คุณเชื่อในเรื่องคำสาปไหม ถ้าคุณเชื่อโปรดรับชมรับฟังกับการสปอยหนัง เรื่องคำสาปการนอน เริ่มเรื่องกันเลยที่ครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งที่มีทั้งพ่อแม่ลูกป้าน้าอากำลังฉลองเค้กวันเกิดให้กับพ่อของเด็กน้อย เด็กน้อยเลยถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้เพื่อดูและพบว่าพ่อของเขานั้นเริ่มมีจิตหลอนเกิดอาการนอนไม่หลับ เด็กน้อยเริ่มรู้เริ่มเห็นพฤติกรรมของพ่อเขานั้นเริ่มแปลกไม่ปกติ พูดอยู่กับตัวเอง ฉันอยากนอน ฉันอยากนอน ปล่อยฉันเถอะปล่อยฉันเถอะ ทางครอบครัวนั้นจึงนำหมอผีมาขับไล่ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย เหมือนกับว่าโดนคำสาปไปแล้ว หนึ่งอาทิตย์ต่อมาที่กำลังนอนคิดและนอนไม่หลับเหมือนกัน กำลังนึกถึงภาพในอดีต ในเวลานั้นก็มีวิญญาณผู้หญิงนั่งจ้องมองเขาข้างเตียง อาจารย์หลำที่เห็นแล้วตกใจ เลยลุกไปไหว้จุดธูปถึงบรรพบุรุษและเจ้าที่เจ้าทาง เขาก็ได้แต่งตัวอาบน้ำเดินทางมาสอนยังที่มหาวิทยาลัย และกำลังสั่งให้ลูกน้องนั้นฉีดยาโปรตีนเพิ่มกับเจ้าหนูทดลอง เหมือนเขากำลังวิจัยเพื่อจะทำให้เจ้าหนูไม่ต้องนอนหลับเข้าสู่คลาสวิชาสอน อาจารย์หลำก็ได้ตั้งคำถามกับนักศึกษาว่ามีใครรู้หรือบ้างว่าทำไมการนอนหลับกินอิ่มถึงเป็นคนมีบุญมากกว่าคนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจารย์ยังพูดอีกว่ามีใครสงสัยไหมว่าทำไมการนอนยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันกับสัตว์ป่าที่เสือมักจะนอนในเวลากลางวัน แต่ในเวลากลางคืนนั้นออกหากิน แต่สัตว์บางชนิดที่กินพืชนั้นเช่นกระต่ายที่แทบจะไม่มีเวลานอน เพราะสัตว์ที่เป็นเหยื่อนั้นจะต้องตื่นตัวตลอดเวลา เพื่อไม่ให้นักล่าฆ่าเขาได้ เหมือนกันกับนักศึกษาคนนั้นที่อาจจะโดนนักล่าฆ่าได้นั่นเอง ตอนนั้นเขาก็ได้มาพบกับอธิการบดีของมหาลัยที่เขานั้นของงบประมาณในการวิจัยที่จะทำยังไงถึงจะทำให้มนุษย์นั้นไม่ต้องนอนหลับ พอตัวอาจารย์หลำคิดว่าเราสูญเสียเวลาไปกับการนอนหลับเป็นอย่างมาก แต่เหล่าอธิการบดีคิดว่างานวิจัยของเขามันผิดหลักมนุษย์เกินไป เลยไม่อนุมัติงบให้ อาจารย์หลำเลยโมโหมาก ด่าจนยับเป็นไฟ และก็มีผู้หญิงมาขอพบอาจารย์หลำ นั่นก็คืออาลี ทั้งคู่เคยเป็นอดีตคนเคยจีบกันเมื่อสิบปีก่อน แต่ในครั้งนี้ที่ทั้งคู่ได้มาพบกันเพื่อที่อาลีจะขอให้เขาช่วยรักษาโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง เพราะเธอนั้นก็กำลังโดนคำสาปไม่ให้นอน เธอกลัวอย่างมาก เพราะมันได้ฆ่าพ่อและปู่ของเธอไปแล้วและพี่ชายของเขาที่กำลังโดนอยู่ตอนนี้ อาจารย์หลำเลยพูดว่าฉันก็กำลังวิจัยโรคนี้อยู่เหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าจะมีคนที่เป็นอยู่ และต้องการหาวิธีที่จะรักษาอยู่ อาลีจะให้อาจารย์หลำไปดูตัวพี่ชายของเขาที่นอนไม่หลับมานานมามากกว่าสามเดือนแล้ว เธอเล่าว่าครอบครัวเธอนั้นโดนมานักต่อนักรุ่นต่อรุ่นไปหาหมอผีเพื่อแก้คำสาปก็แล้วทางหมอผีเลยให้พี่ชายของเขาเย็บตาของพ่อตัวเอง เพื่อให้พ่อหลับตาสนิทแต่ก็ทำไม่ได้ผลจนกรรมมาตกถึงตัวพี่ชายและอาลีแล้ว และจะตกทอดไปจนถึงลูกหลานทุกคนในครอบครัว ทางครอบครัวก็เป็นห่วงพี่ชายของเขามาก และกลัวกันเป็นอย่างมากที่จะโดนคำสาปกำลังจะต้องตกมาถึงพวกเขา แม้กระทั่งหมอในโรงพยาบาลดังๆ ก็สันนิษฐานถึงอาการนี้ไม่ได้ พี่ชายของอาลี ก็เกิดอาการหลอนจิตจนดิ้นอย่างแรง เชือกที่รัดตัวเขานั้นถึงกับขาด และตัวเขานั้นก็วิ่งหนีออกไป พูดอยู่คำเดียว ตูอยากนอน ตูอยากนอน ปล่อยตูไป ปล่อยตูไป จนกระทั่งวิ่งไปชนรถยนต์อย่างแรงตายคาที่ไป ในช่วงเวลากลางคืน ณ ห้องดับจิต อาจารย์หลำก็ได้มายังห้องดับจิต และนำมีดกรีดไปที่บริเวณใบหน้าของศพ เพื่อจะนำสมองของคนตายนั้นไปวิจัย และก็ได้ทำการเย็บปิดแผล และตัวอาจารย์หลำนั้นก็เดินออกไปอย่างไม่มีใครเห็น อาจารย์หลำก็ได้นำส่วนสมองนั้นมาผ่าครึ่งแพ็คใส่ถุงยัดเข้าไปในเปลือกทุเรียน และนำส่งพัสดุไปยังฮ่องกง แม้ถ้าใครเห็นแกะออกมานะ นึกว่าทุเรียนหมอนทองแน่ๆ จนกระทั่งอารี่โทรมาเพื่อจะขอคุยด้วย เธอเลยถามอาจารย์ว่าคุณเชื่อเรื่องคำสาปไหม อาจารย์พูดกับตัวผมนั้นเป็นอาจารย์สอนวิทยาศาสตร์ เรื่องพวกนี้ผมว่ามันไม่น่าจะใช่สักเท่าไหร่หรอก อารี่เลยส่งเช็คให้เป็นเงินจำนวนสิบล้านบาท เพื่อเป็นทุนในการวิจัยให้อาจารย์หาทางรักษาโรคนี้ให้ได้ อาจารย์หลำก็รับไว้อย่างโดยดี อาจารย์ก็ได้กลับมายังมหาวิทยาลัยตรวจดูสมองที่ได้มา แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เกี่ยวกับการนอนไม่หลับ เขาก็ได้พูดอัดบันทึกเสียงไว้ว่า ถ้าอย่างไรแล้วก็มีมนต์ดำหรือคำสาปที่ส่งผลให้การนอนไม่หลับเป็นเรื่องจริง มันก็เป็นเรื่องแปลกดีเนาะ บวกพร้อมกับขำแห้ง ในระหว่างที่เก็บของนั้น เขากำลังจะปิดไฟ ดันไปเห็นเงาผู้หญิงที่ยืนมองอยู่ พอปิดไฟปึ๊บผีตัวนั้นก็มายืนจ้องหน้าอาจารย์ อาจารย์ตกใจเล็กน้อย รีบวิ่งหนีออกไปจากห้องนี้โดยเร็ว อาจารย์หลำก็มายังสำนักร่างทรงเพื่อจะติดต่อกับวิญญาณพ่อของเขาที่ตายไป หมอผีเลยทำพิธีเรียกวิญญาณ เรียกจนวิญญาณเข้าร่างหมอ อาจารย์หลำเลยถามพ่อว่า พ่อครับ พ่อรู้หรือไม่ว่าทำไมเราถึงต้องมาอยู่ในเหตุการณ์สงครามญี่ปุ่นด้วย วิญญาณพ่อเลยตอบว่าแกจะอยากรู้ไปทำไม แกนอนไม่หลับเหมือนกันละสิ ภาพก็ย้อนอดีตไปยังสงครามญี่ปุ่น เหล่าทหารญี่ปุ่นกำลังบุกครองอำนาจขับไล่ผู้คนจับเด็กสาวสวยๆไปขัง และนี่ก็คือพ่อของอาจารย์หลำที่มีชื่อว่าหลำซิ่ง พวกทหารก็มาบุกบ้านหลำซิ่ง ตรวจค้นของในบ้าน และพบกับหนังสือภาษาญี่ปุ่น หัวหน้าทหารเลยถามว่าทำไมเจ้าถึงอ่านภาษาญี่ปุ่นได้ หลำซิ่งเลยตอบว่าพ่อแม่ของเขาในสมัยก่อนนั้นเคยเติบโตมาจากประเทศญี่ปุ่น เมื่อผมโตขึ้นเลยย้ายถิ่นฐานมาอยู่ฮ่องกง หัวหน้าเลยจะให้หลำซิ่งมารับใช้จักรพรรดิญี่ปุ่นซะ แล้วพรุ่งนี้มาหาฉันด้วย พวกทหารญี่ปุ่นก็กำลังยึดอำนาจ ยึดอาหารทรัพย์สินของชาวบ้านจนหมด หลำซิ่งก็เริ่มทำงานให้กับพวกญี่ปุ่น และกำลังเริ่มทำสิ่งไม่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับจ่าฮู้ที่คุมอยู่ประเทศฮ่องกง จ่าฮู้ก็กลายเป็นคนทรยศบ้านเมืองที่ตัวเองอาศัยอยู่เหมือนกัน และคู่พี่น้องฝาแฝดที่กำลังหลบจากพวกทหาร สาวน้อยใจพ่อมากที่ทำไมพ่อของเธอ ต้องให้เธอทำอะไรเหมือนกับผู้ชายด้วยและยังต้องเรียนรู้วิชาศาสตร์มนต์ดำอะไรอีกและพวกจ่าฮู้ก็มาเก็บเงินค่าคุ้มครองกับพ่อเธอเลยจะค้นหาตัวลูกสาวแต่ตัวลูกสาวนั้นหลบอยู่เลยหาไม่เจอชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มไม่พอใจกับการกระทำของหล่ำซิ่งที่กลายเป็นคนทรยศขายข้อมูลความลับของชาวบ้านและยังเป็นส่วนที่ทำให้ผู้หญิงที่ถูกจับมานั้นกลายมาทำงานขายบริการให้พวกทหารญี่ปุ่นสำเร็จอารมณ์ข้างในสถานที่บริการนั้นเหล่าผู้หญิงก็ถูกขย่ำปี้ป่นให้กับพวกทหารช่วงเวลาตั้งแต่เช้ายันมืดพวกผู้หญิงคนไหนที่ขัดขืนไม่ทำตามก็ต้องโดนฉีดยาฝิ่นเข้าเส้นเลือดแต่อย่างไรหล่ำซิ่งเหมือนจะเป็นคนดีและก็ได้ช่วยเด็กผู้หญิงไปสี่คนและหาทางมอมยาในเหล้าสาเกให้กับพวกทหารดื่มเด็กน้อยสี่คนนั้นก็หนีไปแต่ก็ดันหนีไปไม่รอดโดนพวกทหารขับไล่และยิงตายไปสามคนเหลือน้องสุดท้องหัวหน้าทหารเลยโกรธมากที่จ่าฮูกดูแลช่องไม่ดีเลยให้หาจับมาทดแทนอีกสี่สิบคนจ่าฮูกเลยมาหาพ่อของสองพี่น้องและทำการฆ่าพ่อของเธอสองพี่น้องเลยถูกจับไปเหล่าทหารมันก็สนุกสนานฉลองปาร์ตี้กันใหญ่หัวหน้าทหารเลยจะแบ่งผู้หญิงให้กับหล่ำซิ่งไปเป็นเมียหนึ่งคนหล่ำซิ่งที่ขัดใจอะไรไม่ได้เพราะกลัวมันจะฆ่าเธอเลยเลือกน้องสาวฝาแฝดมาแทนส่วนพี่สาวนั้นไอหัวหน้าทหารมันก็กำลังจะปั้มเธอพอปัดผมเธอออกนั้นดันเห็นลูกตาอีกข้างที่น่ากลัวของเธอเลยบอกให้จ่าฮูกมาดูเองสิจับแบบนี้มาได้ยังไงจ่าฮูกก็มาดูเธอและต่อว่าเธอและยังจับเธอข่มขืนจนเสร็จความใคร่และก็รู้ว่าตาของเธอนั้นเกิดจากการทำพิธีมนต์ดำผิดพลาดทำให้คำสาปอยู่กับเธอตลอดมาเธอก็ได้มองจ่าฮูกแล้วท่องคำสาปใส่จ่าฮูกมันก็ได้สั่งลูกน้องจับเธอมัดมัดแขนมัดขาปิดหน้าปิดตาและให้คนต่อแถวลุมโทรมนับสิบยี่สิบคนและน้องสาวของเธอที่ชื่อน้องขาวก็ได้อยู่ดีกินดีและเธอนั้นก็ขอให้หล่ำซิ่งช่วยพี่สาวของเธอหน่อยหล่ำซิ่งเลยเอาข้าวเอาน้ำมาป้อนเธอตัวเธอนั้นเลยพูดว่าทำไมคุณถึงเลือกน้องสาวฉันแทนล่ะทำไมไม่เลือกฉันบ้างหล่ำซิ่งก็ไม่ยอมตอบอะไรตอนนั้นเธอเลยมองไปที่หล่ำซิ่งและท่องคำสาปใส่แล้วตัวเธอก็สิ้นลมตายไปตัวอาจารย์หล่ำนั้นก็ได้รับรู้และแอบมองแอบเห็นเรื่องราวอยู่ของพ่อตัวเองอยู่ตลอดกลับมาปัจจุบันอาจารย์หล่ำก็ได้เปิดตึกเพื่อที่จะเริ่มทำการวิจัยแล้วอาลี่ก็ได้มาหาอาจารย์เพื่อที่จะขอให้เขาช่วยอาการนอนไม่หลับอาจารย์หล่ำก็พูดงั้นก็ดีอุปกรณ์อะไรก็พร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยอาจารย์หล่ำเลยให้อาลี่ไปอยู่ในห้องคนเดียวแล้วอัดก๊าซโปรตีนเข้าไปทุกๆสิบสองชั่วโมงแต่ตัวลูกน้องเขานั้นคิดว่ามันไม่ใช่ก๊าซโปรตีนอย่างแน่เลยไม่พูดอะไรดีกว่าย้อนกลับมาในอดีตตัวหล่ำซิ่งเริ่มมีอาการหลอนจิตเห็นผีสาวอยู่ตลอดเวลาและพูดว่าปล่อยฉันนอนเถอะทำให้น้องขาวรู้ความจริงว่าพี่สาวของเธอนั้นตายแล้วเธอเลยจะไปหาศพพี่สาวของเธอเพื่อจะมาขอขมากับศพหลังจากนั้นพวกเขาก็มาขอขมาอาจารย์หล่ำในตอนเด็กที่กลัวมากเลยต้องรีบขอขมาเพื่อไม่ให้คำสาปตกไปถึงได้อาจารย์หล่ำก็ได้นำดอกก็ได้นำดอกไม้ มาให้อาลี่ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ผีตัวนั้นชอบมากและพยายามอัดก๊าซเข้าไปเพิ่มอีกทำให้อาการอาลี่เริ่มแปลกกลายเป็นคนที่นอนไม่หลับเร็วขึ้นอาลี่เลยถามอาจารย์ว่าคุณเชื่อเรื่องกรรมไหมอาจารย์เลยพูดมันก็น่าจะจริงนะเพราะคนที่ทำชั่วต้องได้รับกรรมอย่างสะสมอาลี่เลยเล่าว่าคุณรู้หรือไม่ว่าปู่ของฉันคือใครเขาก็คือจ่าฮู้คนที่ทำงานให้ศูนย์บำเรอนั่นแหละและอาลี่ก็ได้ให้คนตามสืบหาเด็กผู้หญิงคนนั้นที่รอดมาได้ทำให้อาลี่รู้ว่าจ่าฮู้และพ่อของอาจารย์หล่ำนั้นเป็นพวกเดียวกันและยังทำเรื่องพวกนี้อีกอาลี่เลยพูดกับอาจารย์หล่ำว่างั้นคุณก็ต้องเป็นเหมือนฉันนะสิคงเป็นกรรมที่ครอบครัวของเราได้ทำทำให้เราได้มาพบกันสินะอาจารย์หล่ำเลยอัดแก๊สเพิ่มมากกว่าเดิมและเฝ้าดูอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นภาพเหตุการณ์ที่พ่อของอาจารย์หล่ำกำลังจะแต่งงานกับน้องขาวแต่ดันเห็นเงาในกระจกเป็นผีสาวคนนั้นซิ่งก็เริ่มกลัวน้องขาวและคิดว่าผีพี่สาวกำลังสิงอยู่ในตัวเธอหล่ำซิ่งตอนนี้ก็ไม่ปกติแล้วโดนผีสะกดจิตไปแล้วแล้วพยายามจะฆ่าลูกและก็พยายามจะฆ่าตัวน้องขาวและเดินตามฆ่าหัวหน้าทหารอย่างโหดเหี้ยมจนจุดจู่ขาดแล้วพวกทหารก็ไล่ยิงไม่หยุดไม่หย่อนยิงจนเนื้อหนังหัวขาดกระเด็นกระจุยอาลี่ที่รับยาจนมากเกินไปทำให้จิตไม่ปกติสูญเสียสมาธิจนกระทั่งวิญญาณผีสาวได้เข้าร่างเธอและกำลังกัดกินแขนจนเฟอะอาจารย์หล่ำที่เห็นเลยยิ้มแบบสะใจว่าในที่สุดฉันก็ได้เจอตัวแกสักทีนางผีตัวนั้นในเวลานั้นอาจารย์หล่ำก็ได้กัดกินตัวอาลี่และก็ถูกจับไปโดยตำรวจเรื่องนี้เหมือนกันกับว่าตัวอาจารย์หล่ำนั้นรอให้ผีสาวเข้าสิงร่างเพื่อที่เขาจะได้แก้แค้นผีที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้มาตลอดซึ่งความจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นการหลอนจิตคิดไปเองแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังคำสาปการนอนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ